โอ้ย เวลาข้างหลังเพิ่นก็มาอ่อน
<laughs> มาติทั้งหลัง
ข้างหลังก็มาอ่อน
น้องใบตองตามหลังมา น้องใบตองตามหลังมา เอ้า เดี๋ยว <laughs> ใบตอง เบิ่งน้องแก้วตาอยู่กับอ้ายพุ่นแหม น้อง เอ้า น้ำว้ากับมาบัดนี้ น้ำว้ากับมา
โอ้
ย เอ้ย น้ำว้ากับมา ใบตองก็อยู่ทางหลังแม่ มีแต่ตัวอยากรุมอยากเล่นด้วยนะคะ ทุกตัวอยากเล่น ทุกตัวอยากเล่นด้วย มาน้ำว้ามา ไปเล่นนำน้อง ผัวเด หอม หอมกัน หอมกัน <laughs> น่ารักนะคะ เด็กๆ เล่น วันนี้เราเล่น มีเวลาเล่นกับเด็กๆ นะคะ ดูความน่ารักของเขา ใบตองก็เดินตามหลังมา ใบตองก็ แก้วตากันนอนหลับ วางหัน ตาซึมซึม บ่อยากลุกเด้ หากได้ยินเฮามาหยอก <laughs> ได้ยินเฮามาเล่นมาหยอกลุกพะโวตะ น้ำว้ากินหญ้าอยู่กะเคิกมาตะ ใบตองอยู่ทางหลังไปแล้ว หากินหญ้าละ มาเล่นกับน้องแก้วตา น้องแก้วตานางหลับชึมชึมรออยู่ <laughs> ดีหลายคันเฮามาเล่นนำเนี่ย เขาจะมีความสุขนะคะ เราเอาใจใส่ เรามาเล่นด้วย เราให้ความอบอุ่น เขาจะชอบนะคะ เขาก็จะพากันมาอ้อนนะ ชอบจังนะ เขารู้นะ ว่ะ น้ำว้ามาแล้ว มาแล้ว ปูสาดให้นอนแม่น้ำว้า ไปใส่ตอนหรือบุ
หากินต่อ
หากิน กินเก่งยังไม่อิ่ม พวกแก้วตาสิเบิดหอม หอมดู หอมดู
หอมมา หอมมา
หอมดู
หอม หอมมา
หอมหน่อย หอมหน่อย แก้วตาหอมหน่อย โอ้ย อยากหอม หอม หอม หอม
หอม หอมอีกแล้ว
<laughs> น้องแก้วตาหอมหน่อย หอมหน่อย น้องแก้วตาก็โตเร็วน่ารักนะคะ น้องแก้วตาเป็นลูกแม่ งามตา งามตา เป็นลูกพ่อยักษ์ชัยภูมิ น้องแก้วตาก็น่ารัก ขี้อ้อน โตเร็วเหมือนกัน น่ารักมากนะคะ เด็กๆ เด็กรุ่นนี้น่ารัก มันเขี้ยว
เอา เดี๋ยวเบิ่งแข้วหน่อยนะ
มีจักเล่มแล้วแข้ว ดูฟันสิ ดูฟันสิ ให้หมอตรวจฟันหน่อย นี่ตรวจสอบสุขภาพฟัน ให้หมอตรวจเนี่ย หมอดง หมอดงจะทำการตรวจสุขภาพน้องๆ ว่าแข็งแรงดีไหม <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ เราพามาดูความน่ารักของเด็กๆ ฟาร์มดงทองนะคะ ดงทองฟาร์ม